โอ๊
โอ้ยเฮ้ย
ย
เอ้ยเช้าแล้วเหรอ อืม
เช้าเร็วมากไปก่อน
อืม เออ บิดตัวก่อน บิดตัว อืม โอเค
ประตูห้อง
อ่า โอ้ยหิวข้าวจริงเลย แต่ยังไม่หิวอ่ะ
ไปเซเว่นดีกว่า ไปไปร้านขายของ
เฮ้ย อะไร เร็ว
ไปทำงานดีกว่า
โอ้ย เออล้างหน้าดีกว่า อืม จุบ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 เอา อุ้ยเงินนี่นะ อืม ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า เอ้ย ไปซื้อของดีกว่า อืม เอออาหารเราก็มีแล้วนี่ แต่ว่า แม่ ให้เก็บอาหารนี้เอาไว้กินตอนเย็นๆ ว่าเงินเรามีแค่ อืมหกสิบสี่บาทเอง ไปเซเว่นดีกว่า อันแน่เซเว่นอยู่นี่ เซเว่นอยู่นี่เอง โอ้ยฉันมีเงินโอ้ย มืดแล้วเนี่ย
เซเว่นเปิดทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ย เสียง เอ้ยเดี๋ยวเข้า
ติ๊งติง
อ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ติ๊งติง สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า
อ้าวสวัสดีค่ะ อืม ซื้ออะไรดีนะ
จะรับอะไรดีคะ ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
เอ่อ อืม หนูไม่เอาขนมจีบซาลาเปาหรอกค่ะ มีแค่ มีแค่ซาลาเปาอย่างเดียวไหมเนี่ย ขนมจีบมันมาจากไหนฮะคุณ เอ้ย คุณนี่ก็งั้นเดี๋ยวไปหาเลือกดูก่อน โห เค้ก เค้กราคากี่บาทล่ะคะ
เค้กราคา หนึ่งร้อยค่ะ
อ่า หนึ่งร้อยเหรอ เงินไม่พอเลยอ่ะ อืมอืม โอ
ที่ร้าน
้ หุยน้ำผึ้งโอ้ยผึ้งนี่นะ น้ำผึ้งแบบรังผึ้งนี่นะเอาไปกิน S เสียง เอส เอ็น อาร์ ได้เลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้กี่บาทไม่ซื้อหรอก เดี๋ยวแม่ดุ โอ้นี่ของใช้นี่นะไม่เอาหรอก เอาของกิน
ขนมจีบซาลาเปารสนั้น
อืมของกินมีแล้วนี่ หุยดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย น่าน่าน่าโอ้ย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 นี่มัน นี่มัน ไข่ต้มล้วนๆ โอ้โห เอ่มหนูเอาคุกกี้ดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยเอาไปจ่ายตังค์ อันเน่ คุกกี้ค่ะกี่บาทล่ะคะ
คุกกี้ก็ยี่สิบบาทค่ะ
อุ้ย อะไรเนี่ย คุกกี้ อันนี้อะค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย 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 อันเนี้ย
สิบบาทค่ะ
สิบบาทเหรอคะ อืม สิบบาทเหรอ โอเคค่ะ นี่ไงค่ะ สิบบาท เอาไปเลย เก็บเงินไว้นะคะ คุณแม่คะ เอาไปเลย
สิบบาท ติ๊งติ๊ง
โอ้ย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 มืดเร็วมากเลย น่านะนะ เอิ่ม เอ้ย เมื่อไหร่แม่จะมาวะเนี่ย
แม่
เข้าไปนอนดีกว่าบ้านของเรา ลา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  โอ้ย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  บ้านของฉันมันช่างระกุระเกะระกะเหลือเกิน นอน หอกฟิวหอกฟิว
ตื่นเร็วมาก
ไปเซเว่นดีกว่า เอ๊ะ คุกกี้ยังไม่กินเลย ไม่เป็นไร เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นโคตรเหี้ยเลยนี่นะ โอ้โห
เราจะต้องเพิ่มอาหาร
ขอโทษนะที่พูดคำหยาบ เออ โอ้ตรงนั้นมีร้านใหม่นี่นะ คือร้านอะไรอ่ะ โอ้โห
แมคโดนัลด์ เธอดูทรงเขา
โอ้ย โอ้นี่มันร้านแมคโดนัลล์นี่นะ มีอะไรไหม น่าจะยังไม่เสร็จนะ ดู ดูยังไม่เสร็จนะ แอบดูก่อน มองไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ย จริงๆด้วย เพิ่งสร้างมาใหม่ โอ้ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า แต่เจ้าของร้านไม่อยู่ อืม ไปเซเว่นดีกว่า เฮ้ย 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 เซเว่นอะไรมาเดินเล่นวะเนี่ย เจ้าของ
คือเจ้าของ
พี่คะ โอ้ย เซเว่นอะไรวะเนี่ย เจ้าของเซเว่น
เจ้าของไม่อยู่ ติ๊งติ๊ง สวัสดีครับคุณลูกค้า
โอ้โห
อุ๊ยเหลือสิบ
เอิ่ม โอเคนะคะ คลิปเราก็ขอจบไปแล้วนะคะพวกแล้วค่อยเจอกับ อี พี ที่สองกันแล้วนะคะวู้ โหหอนหอนอย่างกับหมาเลยเนาะ โอเคนะคะ จะมาแนะนำตัวนะคะ ตัวละครของเรา ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า อืมฮึมฮึมโอ้ย
ดีมาติ๊กหลัก
จะ โอ้ย เอ้า โอ้ย มันจะจบเรื่องอยู่แล้วนี่ พอแล้ว ไม่ต้องตีพี่ จบเรื่องกันแล้ว จบแล้ว จบแล้ว อย่ามาตี อย่ามาตี อย่ามาตี
ไม่ได้มาตี
โอเคนะคะ จะมาแนะนำนะคะ คนนี้ชื่ออะไรนะ คนเจ้าของที่เล่นเอ่อตัวแม่ค้า ตัวกระเปียกตัวโง่โง่ เป็นตัวละครโง่โง่กระจอกกระจอกคนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ โอ๊ย ชื่ออะไร ชื่อว่าปลายฟ้านะคะ น้องปลายฟ้า ตอนนี้ก็ตัวละคร ชื่อตัวละคร อย่าเพิ่งตีสิ ยายพี่โมโหนะ มันจะจบแล้วนะแยะ เจ็ดนาทีแล้วนะแยะ โอเคนะคะ ก็โอ๊ย
ก็โอ้ย
นี่นะคะ ก็ชื่อตัวละครนะคะ ชื่อว่าอะไรดีน่าลืม
ชื่อทัน
นั่นนั่นน่ะเออจะกระโดดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ชื่อ ชื่อรุ้งนะคะ นี่นะ น้องรุ้งสุดสวย สวยมากเลย ส่วนเรานะคะ
สวยครับ
เป็นอีเตี้ยนะคะ
ชื่อเพี้ยนมาก
ดูดู ดูตัวเราซิเตี้ยมากเลยนะคะ นี่ น่ารักไหม น่ารักกว่าไอตัวที่
หน้าหน้าหน้าเท่าตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
ส่วนเรานะคะ ชื่อแคระนะคะ ไม่ตลก ไม่ตลก เราชื่อน้องแคระนะคะ ชื่อแคระนะ แต่ตัว แต่ถ้าชื่อคนเล่นตัวละคร ตัวที่เราเล่นนะคะ ชื่อว่าหนิงนะคะ ชื่อหนิงนะ ส่วนตัวละครที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือชื่อแคระ ส่วนตัวเรานะคะ ชื่อหนิงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคะ ค่อยเจอกับ อี พี หน้านะคะ คือ อี พี สองนะคะ ลาก่อนค่ะ พูดอะไรก่อนไหม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อ๋อเฮีย ไอ้เย้เป็นผู้หญิงนะ โอเค บ๊ายบาย ท่านผู้ชมกันดิ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย